Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา เช็คงานตรวจสอบงานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ก็นี่เลย superfood ของการนะคะ ตัวนี้ Reserve นะคะ Reserve นี่ช่วยบำรุงร่างกาย มีในส่วนของ superfruit นะที่ช่วยให้ กระตุ้นนะคะ ในเรื่องของภูมิต้านทานภูมิต้านทานให้แข็งแรงเนาะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ เหมือนแบบว่าถ้าเราแก่ตัวลงทุกวันทุกวันนะคะไอตัว superfruit เนี่ยก็ช่วยเราให้ผิวในเซลล์ของเราอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ การก็แนะนำตัวนี้นะคะ ดื่มวันละ 1-2 ซองนะคะ จะดื่มตอนเช้าระหว่างวันก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้นะคะ ของการเนี่ยก็ ดื่มช่วงเช้านะคะคือช่วงนี้เนาะแล้วก็ช่วงที่ การมีความรู้สึกว่าถ้าการดื่มช่วงเช้าเนี่ยมันจะช่วยให้กระชุ่มกระชวยด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเป็นความคิดส่วนตัวเพราะว่าความรู้สึกที่ดื่มช่วงเช้านะคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟแล้วนะคะ แล้วการก็จะดื่มตัวนี้เลย Reserve นะคะ แต่ ทางที่ดีเนี่ยก็คือดื่มก่อนที่จะทานอาหารเช้าก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าใครลืมนะคะ ก็สามารถดื่มระหว่างวันได้นะคะ หรือดื่มก่อนนอนก็ได้เนาะอ่ะนี่นะคะ 1 กล่องมี 30 ซองนะคะ 1 เดือนก็ถ้าดื่มวันละ 1 ซอง 1 เดือนก็ 1 กล่องพอดีนะคะอ่ะ superfood ตัวนี้นะคะตัว Reserve เนาะเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณกันนะคะว่าส่วนผสมแล้วก็สรรพคุณที่มันมีอยู่ในตัว 1 ซองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้การจะเล่าให้ฟังในเรื่องของตัว Reserve 1 ซองนี้นะคะ ถ้าเทียบเท่ากับไวน์แดงมีทั้งหมด 75 ขวดเลยนะคะ ไวน์แดงเนี่ยจะมีสาร resveratrol ที่ช่วยให้ ภูมิต้านทานดีขึ้น ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของ ในส่วนของอะไรนะพวกภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ ดีขึ้นนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวเจ้า resveratrol เนี่ยก็ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยผิวพรรณอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะเดี๋ยวการจะเอาตัววิดีโอที่คุณหมอนะคะ ดรวิลเลียมอาร์มสแลกเนาะอธิบายในเรื่องของ Reserve มาให้ดูนะคะเอาโอเคค่ะ งั้นเราก็มาชนกันเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวการก็จะขออนุญาตไปทำงานของการก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เติมประโยชน์ดีๆ เพื่อสุขภาพด้วยน้ำผลไม้สกัดจากเบอร์รี่นานาพันธุ์ Reserve ที่มีสาร resveratrol สารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังที่ช่วยยืดอายุเซลล์ให้ยาวนานยิ่งขึ้น และชะลอความเสื่อมถอยของเซลล์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของอินซูลิน ในการพากลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น ผสานอานุภาพการต่อต้านอนุมูลอิสระจากผลอาซาอิ ทับทิม ชาเขียว ว่านหางจระเข้ และเมล็ดองุ่น ซึ่งองุ่นมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ลดภาวะความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด เชอร์รี่ มีสารที่ช่วยลดการอักเสบ การเจ็บปวดของกล้ามเนื้อ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ว่านหางจระเข้ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการมากถึง 20 ชนิด วิตามิน 12 ชนิด กรดอะมิโน 18 ชนิด อาซาอิเบอร์รี่ ยับยั้งการเกิดเนื้องอกในร่างกาย บลูเบอร์รี่ ลดภาวะการเกิดประสาทตาเสื่อม ต้อหิน ต้อลม รวมถึงความสามารถในการมองเห็นตอนกลางคืน ทับทิม ช่วยปรับฮอร์โมนในวัยหมดประจำเดือน แก้หลงลืม เสริมระบบการหมุนเวียนของเลือด ชาเขียว ลดการเกิดก้อนเลือด ลดภาวะเสี่ยง ลมชัก รีเซิร์ฟช่วยให้คุณมีความจำที่ดีขึ้น ลดความอ่อนล้า ต่อต้านอนุมูลอิสระ ซ่อมแซม DNA และเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกาย ช่วยเสริมโภชนาการให้กับร่างกาย เพื่อสุขภาพและพลานามัยที่ดี รสหวานจากธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล รีเซิร์ฟรับประทานง่าย รสชาติอร่อย ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รีเซิร์ฟจาก Jeunesse